ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม มีชัยกับมีตั้มครับผม
วันนี้มี
มาลองเฮ็ดปลาหมึกย่างกินครับพี่น้อง ลองหมักเบิ่ง
จ้ะ
ก็เสียบไม้
ซื้อปลาหมึกมา
มีตั้มเป็นคนเสียบครับพี่น้อง พ่อใหญ่ชัยก็จะเป็นผู้ย่างครับพี่น้อง
จ้ะ
ตำน้ำจิ้มแซ่บๆ จิ้มครับพี่น้อง ซื้อมาจากบาทก็ไม่ตั้ม
โลละ 100 จ้ะ แต่อันนี้ซื้อมาครึ่งโลจ้ะ มาลอง
มาลองเบิ่งครับพี่น้อง
ลองเสียบย่างดูจ้ะ มันก็จะเป็นเหมือนตัวมันน่ะจ้ะ
เดี๋ยวก็ไปซื้อไม้ละ 10 บาทครับพี่น้อง
เพราะว่าถ้าไม้ละ 10 บาท 50 ก็ได้น้อยเดียวจ้ะ อันนี้ 50 บาทเราได้เยอะอยู่จ้ะ
ครับผม แต่ก็เสียเวลามาย่างจักหน่อยครับพี่น้อง
จ้ะ หมักก็น้ำก็มีขมิ้น ซีอิ๊วดำจ้ะ แล้วก็น้ำเปล่าจ้ะ หมักให้มันก็จะเหลืองๆ อ่ะ เหลืองๆ เป็นน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอะจ้ะ
ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามตอนย่างแล้วกันนะครับพี่น้อง
จ้ะ
พ่อใหญ่ชัยกับมีตั้มขอเสียบก่อน
จ้ะ
เอาไม้เสียบปลาหมึกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวรอชมตอนย่างอ่ะ
ครับ ครับพี่น้อง ไฟก็แดงได้ที่แล้วครับผม เอาปลาหมึกวางเลยครับผม
ตั้งไปไหนล่ะ
พอย่างปลาหมึกก่อน ไฟอ่อนบ่ได้ครับพี่น้อง พลิกดีดูครับพี่น้อง โอ้ เหลืองเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง นั่งผิงไฟพี่น้อง คาโควิด
เอาจานให้
โอ้ มีแต่ไม้ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ไปซื้อกินบ่ได้สิเด้อพี่น้องเด้อ
ไม้ละ 20 บาท
ไม้ละ 20 บาทพุ้นเด้อพี่น้องนี่
เสียบเอง ไม้ใหญ่
นี่ก็หลังตำน้ำจิ้มพี่น้อง รสเด็ด ซีฟู้ดเลยครับนี่ โอ้ แซ่บอีหลีเด้อ ครับผม โอ้ นี่อีกเมนูหนึ่งกับแกล้มครับพี่น้อง น้ำจิ้มบ่ได้ใส่ หุ่น ซีฟู้ดเลยครับ ขาดอย่างเดียวพี่น้อง บ่ได้ใส่ผักชีครับผม บ่ได้ใส่ บ่ได้ซื้อมาครับ เอาไม้นิดหน่อยนะจิ้ม นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง อีกคำ อีกคำพี่น้อง สุดยอดเลย แซ่บหลาย ครับผม คลิปนี้พ่อชัยก็ขอจบคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามพ่อชัยกับเมตั้มนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจ จะมีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม จังใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้อง จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อชัยกับเมตั้มนะครับผม ครับเมนูอีกเมนูหนึ่งแซ่บๆ เดี๋ยวพ่อชัยขอไปจวดๆจักบาทนะครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้พ่อชัยก็ขอสวัสดีครับ